เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาอีกครั้งนะคะกับเกม
ใคร เป็นผี
Dead Realm นั่นเองค่ะ
ผม
ก็มีน้องๆหลายคนนะคะเรียกร้องกันมาเลยแล้วก็
ใจเย็นสิฉันยังไม่ทันเข้าเกมเลยกูเป็นผีแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
วันนี้ แป้งไม่ได้เป็นผีเว้ย
โอเคใครเป็นผีวะเดี๋ยวก่อนกูเป็นมนุษย์แล้วแหละ
เขา
เอาคุณกินผีเหรอ
เฮ้ย จีสติงไปเร็ว
เฮ้ยแล้วไปไงพี่ไม้ลง
เดี๋ยว หนีไปไหนหนีไปไหน
แล้วเล่นยังไงวะเนี่ย
หนีอย่างเดียวหาทางหนี
โอเคเดี๋ยวเราจะหาที่
ด่าน
อย่า
หนีนะคะ
เนี้ยผมเซียน
หาที่ซ่อนนะให้หนีอย่างเดียวเพราะว่าผีมันมี
เร็วจีสติงตามมา
หนีไปไหนวะ
ว้าย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เร็ว หาที่หลบเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะหาประตูลับนะคะรู้สึกว่า
ทางไหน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 
ตรงนี้เนี่ยจะมีประตู
อยู่ไหนพี่ไม้
เฮ้ย
ตายเหรอ
เดี๋ยว
อะไร
อะไรอ่ะ
ไปเจ้าไปเจ้าไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย มา
ไม่มีกูละ
พี่ไม้อยู่ไหน
หนูไม่มี
พี่ไม้
สวัสดีค่ะบายลาก่อนนะคะโชคดีเจอกัน
กูกลัว กูกลัว
เอาสับบิงโดนเอาคนนี้วะ
กูกลัว
วิ่งไม่ตายเลยยังวะ
กูกลัวกูกลัว กูวิ่งอย่างเดียว
มานี่
กูไม่มองด้านหลังกูไม่มอง
วิ่งไปวิ่งไป
กูไม่มองอะไรเลย
โอเคเรียบร้อย
โอเคตายสองแล้วอะไรวะ
มาคู่ตายคู่
ตอนนี้เรากลายเป็นผีไปแล้ว
เหี้ยกู
วิรู้สึกอยู่ตรงนู้น
วิ่งทำไมอ่ะ
วิได้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นั่นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เป้าหมายอยู่ข้างบนเป้าหมายอยู่ข้างบน
ไอ้ผี
นี่นะคะเห็นน้องๆเนี่ยบอกว่ามันสามารถที่จะ
แล้วแต่งตัวคนยังไงอ่ะ
ที่ขวาที่ขวา
เปิดประตูลับได้นะคะ
แล้วมันจะเป็นลูกไฟเหรอ
ใช่
ไหนดูดิ
อ๋อ
นี่ไงเขาอยู่ในประตูลับ
กูตกใจเลย
มันหลอกล่อเรา มันหลอกล่อเรา มันอยู่อีกห้องนึง
พี่ไม้
ดูข้างหลังนู้น
เฮ้ยมุดยังไงวะลืม
เฮ้ย
control
ขอโทษ
<laughs>
แล้วกูคนเดียวทั้งแมปไอ้สัตว์
ตาย
อะไรอ่ะทำไมแป้งตายก่อนคนแรกวะ
โคตรกากเลย
<laughs>
แป้งมาคู่เสร็จสิ
ไม่คือตอนแรกกำลังบอกจีว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วหันมาก็
อุ้ย
น่ารัก
เลือกตัวละครได้ด้วยเหรอ
อุ้ยใครเป็นอีกอะ ตอนนี้
อ้าวไอ้เคียวเป็น
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอาใช่เหรอ
แป้ง
เฮ้ยไม่ใช่
ใครเป็นไอ้แป้งเหรอ
อ่ะแล้วผมอยู่ตรงหน้าพี่เลยป่ะหรือว่ารอเวลาเกิด
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยแป้งได้เป็นผีแล้วนะคะ
โอ้แป้งเป็นกับบิง
ฉันเป็นเด็ก
อ้าว
<laughs> ทุกคนอาจจะชอบความเป็นเด็กของฉัน
แล้วนี่
<laughs> เหลือเวลาอีก4 วิในการเดิน
เฮ้ย4 วิเลยเหี้ยเรื่องนี้
เหลือเวลาอีก
แล้วผมเป็นผียังเนี่ย
โอเค
ยัง
ยังไม่มาอีกเหรอ
พี่แป้งไป
กูเหรอไม่ใช่กูหรอก
<laughs>
ไอ้แล้วใครบอกกูเป็นใครบอกกูเป็นเนี่ยไอ้เหี้ยกูกลัว
เอามาดามจีเป็นผีแล้วนี่
กูกลัว
ทำจี้ตายโหงเหรอ
กูขอโทษ
มาเร็ว
เดี๋ยว
กูขอโทษ
เราต้องค่อยๆหาตัว เราเป็นผีเด็กน่ารัก
วิ่งอย่างเดียวเหี้ยเมื่อกี้คุณเดินตรงหน้าเลย
สวัสดีค่ะ ไงครับพี่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
I believe I can fly.
กูกลัวไงกูกลัวไง
<laughs> กุ๊กกูเอ็ดดี้ผีน่ารัก เฮ้ยเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ไหนวะ
อย่าเห็น อย่าไปเตะอย่าไปเตะอย่ามาอย่ามา
มันมีทางลับมันมีทางลับ
เดี๋ยวฟ้องพี่ป๊อปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวฟ้องพี่ป๊อปเลย
เขียวไหม มีขู่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยห้องนี้โคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เคียวจ๋า เคียวพี่ช่วยได้เคียว
<laughs>
เจอผมดักอยู่เนี่ย
ไอ้สัส
เดี๋ยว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 ทำไมน้องเคียวตายง่ายจังวะเมื่อกี้ฉันเข้าไปในห้องลับเว้ยเจอรูปภาพผีสิงเต็มเลยต่อไปใครจะเป็น
เสียงผมดัง
เฮ้ยอันนี้ใครเป็นอ่ะเดี๋ยวนะ
เขา
พี่กิตเป็น
พี่กิจเป็นน่ะ
โอ้
หนีดิหนี
ไปกับเพื่อนนี่แหละรอดแน่
รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยแป้งจะพบประตูลับเยอะ
พี่หาทางไป
มากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีประตูลับนะคะ
เฮ้ยแล้วจะปิดห้องทำไมได้
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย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 
กูไม่รู้กูรู้อีกแล้วผีมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สบิงสบิงสบิง
อย่าตามมา
สบิง เฮ้ยแล้วมุดท่อได้ปะไม่มุดได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราตก
เฮ้ยผีมาวะผี
อุ้ยใคร
แล้วจะรู้ได้ไงว่าผีมาไม่มาน่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูกล้องวงจรปิดดีกว่า
ขวาไง
อ๋อ
เขาอยู่ไหนกัน
โอ้สวัสดีโอ้
ฮัลโหล
พี่แป้งสวัสดีครับ
เฮ้ยเราเห็นคนอยู่แถวนี้
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายอย่า
อุ้ย
ที่ขวามันจะดูจอด้านซ้ายฝั่งซ้ายมือ
เดี๋ยวก่อนเรากำลังดูจอมอนิเตอร์อยู่ฮัลโหล
ชิบหายแล้วชีวิต
เฮ้ย เราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอแล้วคนนึง
ได้อยู่ได้ในปลอดภัย ขี่วินมอเตอร์ไซค์กลับที่กทม
อย่ามากทมอะไรแถวนี้
ไหนดูสิว่ามันมีทางลับทางไหนบ้างนะคะ
อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลมาดามอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้
เนี่ยเจอแล้ว เอ้ยอย่าปิด
เฮ้ยลงไปล่างแล้วลงไปล่างแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ แล้วเอ้ยทำไมมี
อย่ายุ่งกับกูไอ้ตั๊ดอย่ายุ่งกับกู
ตรงนี้ก็มีทางลับนะเนี่ย
ดวงไฟสองดวงอยู่แถวนี้
ทางลับเยอะมาก อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เขาชาร์จเลยเขาชาร์จเลย
จ้าเสียอะไรล่ะกูไม่ใช่โทรศัพท์
<laughs>
เออฮาอันนี้ฮา
ไอ้มุกนี้ซื้อต่อได้ปะ
ไปเลยฮะ
52
พี่ไม้
ไหนต่อ
เฮ้ย
รอดอยู่หรือเปล่า
มันอยู่แถวนี้นะ
อยู่ไหนวะ
เหลือใครมั่งวะเนี่ย
เฮ้ยมีข้างล่างคนนึงมีข้างล่างคนนึงฮัลโหล
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
โหยแป้งไม่ค่อยถนัดเรื่องการหาผีเลยอะ
ใครยังไม่ตายมั่ง
อ่ะฮะ
หนูยังไม่ตายหนูเมียพี่ไม้ค่ะหนูยังไม่ตาย
โอ้หมดเวลาแล้วว่า
พี่ไม้ตายแล้วพี่ไม้
ฆ่าทำไมคนเดียว
โอ้โห
รอด
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้เห็นด่านเมื่อกี้แล้วนะคะด่านเมื่อกี้เนี่ยมีประตูลับเยอะมากเลย
เอาชิบหายแล้ว ใครเป็นอ่ะ
โอ้ยไปทางไหนดีไปทางไหน
เฮ้ยไอพี่ไหมมันเป็นว่ะ
ครับไม่ครับเป็น
พักพวก
ไอพี่ไหมมันเป็น
ครับเป็น
ตกในไฟดวงไฟประหลาด
ชิบหายแล้ว
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
ชายชุดแดงชายชุดแดงทำไรอ่ะ
ออกไปพวกแกออกไป ว้าย flashlight ตัวไหน
เสียงตีน
เฮ้ยเสียงมันดังมากอะเสียงฝีเท้าอะ
ดังมากจริงๆ
เราจะค่อยๆขึ้นไป
ทำไมเรียกหมาป่าได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะเฮ้ยฮารุฮี
เอ้ยเกิด
ไอ้
<laughs>
ไม่เอาอย่ายุ่งกับกู ไอ้กูติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยน่ากลัว
ไอ้เหี้ยแม่งติดอะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฮารุฮีพี่ไม้อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยแม่งติดไอ้สัตว์แม่งติดท่อไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อย่าไม่ต้องตามมา
คุณกิตไป
เฮ้ยเราอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำน่าจะปลอดภัยที่สุด
แต่จะขึ้นลิฟต์ไปด้วยเด็ก
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ตายหาเหรอวะเดี๋ยว
เฮ้ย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 
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
เฮ้ย ว้า
ตกใจ
เห็นจะขึ้นลิฟต์จะเบลอไปด้วยไง
อุ้ย
อุ้ยร้องเป็นลิงเลย โอ้ย ด่านนี้มันง่ายหรือกูอ่อนวะเนี่ยพูดเลย
ตอนนี้ใครเป็นผีบ้างคะเนี่ย STERPINX เป็นว่ะ
นี่น่ะ
อุ้ยง่ายแล้ว
เฮ้ยเรามารวมหัวรวมหัวรวมหัวรวมหางกันดิ
ไอ้เหี้ยตะกี้แม่งติดเดี๋ยวโคตรเซ็งอ่ะ
ด่านนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงทางเดินเนี่ยเห็นปะไอ้ปุ่มตรงเนี้ย มันจะเป็นกรงเว้ยนี่ไงกดคลิกปุ๊บ
ไหนไหนไหน
โอ้ยเหี้ยล่วง
อ๋อ
เอ้า
มา
เฮ้ยไปไหนกันวะรอกูด้วย
มันจะเป็นกับดักอะไอ้พวก
เอาเฮ้ย
ไหน
ตรงนั้นอะ
กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาเชี่ยขังตัวเอง
เออขังตัวเองแม่งเลยไป
จัดกูดี
ตรงนี้มันเป็น
อุ้ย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 ผีตุ๊ด
ดูไว้
ผีตุ๊ดมาแล้วผีตุ๊ด
โอเคเคียวลงมาลงมาปลอดภัยอยู่
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
อยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้มันปลอดภัยอยู่มันยัง
เฮ้ย
หลังอะไรวะ
ร้อนร้อน
ไอ้เขียวแม่ง
หายไปไหนวะหายไปไหนวะแล้วคือหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาแล้วสเตอร์พิงมาแล้ว
ใครโดนอยู่วะอะไร ใครมัน
สเตอร์พิงอยู่ไหนสเตอร์พิงอยู่ไหน อยู่ข้างบนไว้ก่อน
คือกูกลัวคือกูกลัวไงคือกูกลัวไง
เย้
กูกลัววิญญาณ
เพื่อนรักเธอมากเลยนะเนี่ย
ไอ้ฉันติดฉันติด ฉันติดบั๊กฉันติดบั๊ก
เอา
ต่อ
เอาละแก
ไอเกม
ล็อกด้วยล็อกด้วย
เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ฉันตายเพราะฉันติดบั๊กซอกหลืบ
ล็อกตึก ตัวอะไรวะเนี่ย
เอากูยอมแล้วอ่ะกูไปไหน
ยอมลาด้วยนะ
ไป ไป
โอ้ยแล้ว
พี่กิดหัวสีชมพูแบบหาง่ายมากอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยยังเหลือใครอีกนะอยู่ข้างล่าง
โคตรหา
แม่งเอ้ย
ยังเหลืออีกหนึ่งคนใครเอ่ย ไอ้เหี้ยพี่ไม้
พี่ไม้อยู่ไหนวะ
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ไหนวะ
อย่ามาโยน
ไปพี่ไม้
ไหนวะ อยู่บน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 
ไอ้เหี้ย
นั่นวนนั่นวน จะขึ้นยังไงวะ
พี่ไม้ขาพี่ไม้
มันเปิดกับดักเว้ยทุกคนมันฉลาดมันฉลาด
หน่อยแน่ขี้โกงนิดนะ
กูฉลาดมาก กูไม่มีอะไรแล้วในตัวตอนนี้ มีแต่หมอยและรอยยิ้ม
พี่ไม้จ๋า
พี่ไม้มันมีหมอยที่หนวด
เดี๋ยวนั้นเรียกเขาป่ะหลอน
เฮ้ยพี่ไม้ลงมาด้านล่างแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม้ลงไปด้านล่างแล้ว
พี่ไม้
เร็วเร็ว
พี่ไม้
ล้อมล้อมล้อม
พี่ไม้
ล้อมล้อมล้อม
พี่ไม้
เฮ้ยตั้งไว้รอด้วยตั้งไว้รอด้วย
อยู่เป็นเพื่อนน้อง
โอ้โห
แม่งเลย
พี่ไม้มันตลอดเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมพี่ไม้ถึงแบบหลบหลีกเร็วอะคะ
เก่งแม่งเซียนว่ะ
ดูกล้องไม่เป็นนะ
พี่ไม้แม่งต้องไปซ้อมแน่เลยอะ
เออครั้งนี้ไม่ได้ดูกล้องเลยว่ะลืม
เออ
เออดูยัง
เอา ทำไมกูเป็นผีกันเนี่ย
ใครวะ
อ้าวพี่กิตเป็น
อีกแล้วคนน่ะ
กด
ด้วย
เราควรรวมตัวกันเราใช้วิชาลับ
เนี่ยกับดักนี้ก็ได้เนี่ย
มึงจะขัง พี่ไม้ไม่ชอบขังคนอื่นอ่ะเดี๋ยวไม่ก็ตายหมู่หรอก
เดี๋ยวก็ล้อม
เออเนี่ย
ไป
เฮ้ย ตกใจ ไหนตามพี่ไม้ไปตามพี่ไม้ไป
นี่ฉันจะไปแถวนี้ฉันจะไปแถวหลุมศพ
ตรงนี้มันสัญญาณยังชีพมันเริ่มไอ้นั่นนะ
ตรงนี้เราเจอกับไอ้นี่ด้วยนะคะ เหมือนเป็นกระดูกอะไรบางอย่าง นี่มันอะไร
ใคร
กูว่า
กันเนี่ย
จะอาสาดูกล้องบ้างวะ
ปลอดภัยแล้วมันเริ่มเป็น 5 คนแล้วเธอ
เฮ้ยเฮ้ยย่องยังไง พี่มาแล้วหรือเปล่า
ใครจะอาสาดูกล้องบ้างวะ
เฮ้ย ผีอยู่ไหนวะ
ไหนไหนไหนขอดูกัน
ผีเงียบมากอะผีโคตร
เฮ้ยดู
เดี๋ยว
สเต็ปดีอะ
ด้วยก็ได้
ไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงฝีเท้าแรงมาก
เฮ้ย ผีมาใกล้ อยู่ นี่ไงโอ้ยกูกลัวแล้ว
เดี๋ยวพี่
กูไปแล้ว
กิตเดินผ้าอ้อมเลอะเลยอ่ะ
กูไปแล้วไงกูไปแล้วไง
เดินอ้อมเลย
ไปแล้ว
ผีก็เรียกผีตอกตอก
นั่นเจอแล้วข้างล่าง
อย่า
โคตรเนียนเนี่ย
รีบมึงไวๆรีบมึงไวๆ
อ๋อมันขึ้นลิฟต์มันขึ้นลิฟต์
กูทันเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกดทำไม
เชี่ย
มึงกดทำไมมึงกดทำไม
เอาดิ
แล้วมึงกดทำไม
ลงมาลงมาลงมา
เอามาลงมาเอามาลงมาพี่กิตเอามาลงมา
กดทำไมพี่กินแล้วพี่
<laughs>
ไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยเราตายกันหมดแยะ
แค่เกี่ยวในลิฟต์ไม่สัตว์
อุ้ยใครหลบอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นนะข้างล่างอ่ะ
หัวร้อนมันไม่ตายวะมึงต้องตาย
ไอ้
เฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่า
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้วไปไหน
<laughs>
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาอยู่ไหนวะเฮ้ยกูติดกระจกอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย
รอลิฟต์หรอรอลิฟต์หรอ
ช้าจัง
เชี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เหลือใครตอนนี้เหลือใคร
กูอีกแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ท่อมาโดนแล้วมันโดนท่อมาโดนแล้วมา
นี่ เร็วเลย20 วิตามล่าเร็ว
พี่ไม้ต้องเล่นไม้ครับ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
อุ้ย
เอาให้ตาย
อยู่ไหนวะอยู่บนอยู่บนอยู่บน
พี่ไม้ รอน้องก่อน
พี่ใหม่แม่ง
โคตรเซียนอ่ะจริงๆ
เอียนแม่งนักวิ่งชิบหายเลย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
รอก่อน
ไม่ละ
ไหนวะ
โอ้โหมันอยู่แค่ปลายเล็บป่ะพี่ไม้
โอ้โห โกงปะเนี่ย
พี่ไม้แม่งโกงไม่ใช้สูตร
แป้งเทพทูมากอ่ะเออ
กูเจ็บ
พี่ไม้แม่งเติมเงิน
เติมครู
ฉันจะแซง GM แบนเดี๋ยวก่อน
โอ้
เฮ้ย
เหนื่อยวะไอสัตว์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เล่นเกมนี้แล้วแคลอรี่ผ่านไปประมาณ 20,000
ไป
เดี๋ยวไม่ใช่หนังผี
บอกลาท่านผู้ชมก่อน
แล้วพี่ไม้ได้ดูกล้องบ้างเปล่า
ไม่ได้ดูกล้องเลยอ่ะมีใครดูกล้องบ้างไหม
โอ้ย
ดูแต่ดูไม่เป็นนะดิ
สับตีนแตกอย่างเดียวมันดูที่ไหนวะ
อ๋อเห็นผี
ผมไม่ดูนั้นเลย
โอเคค่ะยังไงวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบ
พี่ไม้เล่นเก่งมากอ่ะ
เทพ
เกมนี้เนี่ยก็ลองไปกดมาได้นะคะใน
บอกแล้ว
ดีเลยอยากได้เป็นผัว
Steam นั่นเองค่ะเป็นเกมประมาณ300กว่าบาทนะคะ
เอาไปเอาคุณกิตกว่า
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายพวกกากดูดิ
อะไรวะ
บาย
พี่ใหม่
แม่ง
พี่แป้งอย่าลืมนะคะ
แม่งเทพทรูอ่ะ
ดูดิเดท
หาพา